ยินดีต้อนรับกลับสู่ QUIZ chang วันนี้มาเล่นเกม คุณจะเลือกอะไร ตอนพิเศษเกี่ยวกับสัตว์กันเถอะ ก่อนเริ่มอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และคอมเมนต์คะแนนของคุณในตอนท้าย ไปกันเลย คุณจะเลือกสุนัขหรือแมว คุณจะเลือกสัตว์ขี้อ้อนหรือสัตว์ที่สันโดษ คุณจะเลือกหมูแคระหรือแกะตัวน้อย พวกมันทำให้หัวใจฉันละลาย คุณจะเลือกจูงเฟอร์เรตเดินหรือจูงหนูตะเภาเดิน คุณจะเลือกเล่นกับโลมาหรือเล่นกับแพนด้า คุณจะเลือกเสียงนกร้องหรือเสียงแมวคราง คุณจะเลือกเลี้ยงสุนัขขนยาวหรือสุนัขขนสั้น ไม่ง่ายเลย คุณจะเลือกกระต่ายแคระหรือกระต่ายยักษ์ย้าย ใครน่ารักกว่าระหว่างหนูแฮมสเตอร์กับหนูเจอบิล คุณคิดว่าอย่างไร คุณจะเลือกปลาการ์ตูนหรือปลาสวยงาม พวกมันดูเหมือนนีโม่และดอรี่เลย น่ารักมาก คุณจะเลือกม้าตัวเล็กหรือม้าตัวใหญ่ คุณจะใช้ชื่อคนหรือชื่ออาหารใช้ตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงของคุณ ฉันเคยมีสุนัขชื่อออสการ์ มันดูชอบมาก คุณจะเลือกแมว Exotic Shorthair หรือแมวไซอามิส ฉันชอบแมวตัวใหญ่ทางซ้ายมากกว่า คุณคิดว่าสัตว์เลื้อยคลานฉลาดกว่าสัตว์ฟันแท้หรือไม่ คุณจะเลือกมีตู้ปลายักษ์หรือตู้กระจกยักษ์ย้าย คุณจะเลือกเลี้ยงกระรอกบินหรือเลี้ยงปลาบิน ฉันเป็นแฟนของกระรอกบิน น่ารักเกินไป คุณจะเลือกลองกินอาหารสุนัขหรือลองกินอาหารปลา ฉันยอมรับว่าฉันเคยกินทั้งสองอย่าง แต่ฉันชอบอาหารปลามากกว่า คุณจะเลือกสุนัขตัวเล็กหรือสุนัขตัวใหญ่ สุนัขตัวเล็กพกพาสะดวกแต่สุนัขตัวใหญ่ก็ดูเท่เหมือนกัน คุณจะเลือกแมงป่องหรือแมงมุม ตัวเลือกที่ยากมากเพราะทั้งสองอย่างน่ากลัวจริงๆ คุณคิดว่าแมวฉลาดกว่าสุนัขหรือไม่ คุณจะเลือกแมวขนยาวหรือแมวไร้ขน คุณคิดว่าสุนัขเจ้าเล่ห์กว่าแมวหรือไม่ คุณจะเลือกให้สัตว์เลี้ยงปกป้องคุณหรือให้สัตว์เลี้ยงกอดคุณเยอะๆ ฉันเลือกทั้งสองอย่าง คุณจะเลือกดูลูกเต่าหรือลูกช้าง น้องๆน่ารัก คุณจะเลือกนกแก้วที่เล่ามุกตลกหรือนกแก้วที่ชื่นชมคุณ คุณจะเลือกแมวเลเพอร์หรือแมวสแวนเนอร์ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นแมวสแวนเนอร์ คุณจะเลือกจับลูกเม่นหรือลูกมาหมอด คุณจะเลือกใส่เสื้อผ้าให้สัตว์เลี้ยงหรือไม่ใส่เลย แล้วคุณล่ะเป็นคนแบบไหน คุณจะเลือกกิ้งก่าที่เปลี่ยนสีได้หรือแมงกะพรุนที่เรืองแสงในความมืด ทั้งสองอย่างสวยงามมาก ฉันเลือกแมงกะพรุน คุณจะเลือกเลี้ยงแพะหรือแกะ ฉันอยากกอดพวกมันมากๆ คุณจะเลือกเลี้ยงไส้เดือนหรือหอยทาก นี่เป็นหมวดหมู่ที่แตกต่าง คุณคิดว่าสุนัขขี้เล่นกว่าแมวหรือไม่ ฉันมีความคิดของฉันเองเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณจะเลือกเลี้ยงนกฮูกหรือหนู ฉันเลือกนกฮูกเหมือนในแฮร์รี่ พอตเตอร์ คุณจะเลือกรับสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงหรือซื้อจากฟาร์ม คุณจะเลือกไก่ต้มปลุกคุณทุกเช้า หรือนกแก้วปลุกคุณทุกเช้า คุณจะเลือกเลี้ยงงูหรือเลี้ยงแมงมุม ฉันกลัวเกินไปที่จะสัมผัสพวกมัน คุณคิดว่าสุนัขรักเจ้าของมากกว่าแมวหรือไม่ คุณจะเลือกสุนัขที่มีตาสีฟ้าหรือตาสีเขียว ทั้งสองสีสวยมาก คุณจะเลือกนกพิราบสื่อสารเพื่อส่งข้อความให้เพื่อนของคุณหรือคุยกับนกแก้ว ใครน่ารักกว่ากันระหว่างชินชิลล่าหรือหนูตะเภา ใส่คะแนนที่คุณทำได้ในคอมเมนต์และเลือกรับความท้าทายใหม่ใน 2 วิดีโอนี้